เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมต้องเชิญคุณไปคุยเรื่องกฎ เอฟ เอ หน่อยนะครับ
ครับผมยังไงครับผมครับครับ
ยังไงฮะ
ครับ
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 ถ้วยอะไรเนี่ยถ้วยอะไร
อันนี้
ถ้วยอะไร
อันนี้ถ้วยพรีเมียร์
ถ้วยไหนถ้วยไหนถ้วยไหน
ครับ
ผมขอจับหน่อยผมขอจับหน่อยเนี่ยถ้วยนี้นะผมขอจับหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมขอจับหน่อย
ไม่มีสิทธิ์ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมจับได้ผมจับได้
คุณจะทำร้ายร่างกาย
ไม่ไม่เป็นไรผมผมขอจับหน่อยผมขอจับหน่อย
ทำร้ายร่างกาย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
สวัสดิภาพผมมาทำตามหน้าที่ผมถือถ้วยพรีเมียร์
หลายรอบนะหลายรอบแล้วอ่ะ
ผมทำตามหน้าที่
หลายรอบนะผมเห็นด่าผมใต้ตีนนะหลายรอบนะ
ผมเป็นทีมฟุตบอล
ผมจับได้นะถ้วยนี่ผมจับได้นะ
แข่งคุณแข่งจับไม่ได้ครับคุณอยู่อันดับที่สี่ครับ
ไปเดี๋ยวไปคุยกันนะ
นะคุณไม่มีสิทธิ์ทำร้ายร่างกายผมนะครับผมเป็นทีมลุ้นแชมป์ผม ผมอย่าทำร้ายร่างกายผมครับผมผมไม่ได้ทำร้ายร่างกาย
ทำไมผมจับไม่ได้
ผมไม่ทำร้ายร่างกาย
ทำไมผมจับไม่ได้
ผมทำตามหน้าที่ผมแข่ง
ผมขอจับถ้วยแค่นี้เอง
คุณอยู่อันดับที่สี่คุณจับถ้วยไม่ได้ครับ
ผมจับได้
ผมจับไม่ได้
ผมขอจับ
ผมไม่ให้จับ
ผมจับได้ไหม
ไม่ได้
ผมขอจับได้ไหม
มองตาผม
ผมจับได้ไหมผมขอจับได้ไหมผมพูดคุณตรงนะ
ให้นิดเดียวนิดเดียวพอ
นิดเดียวขอจับหน่อยปีที่แล้วผมก็ชูนะ
เออไม่ได้ครับหมดเวลาแล้วครับ
ผมขอจับหน่อย
มันเป็นหน้าที่ของผมตอนนี้ผมเป็นจ่าฝูงผมมีสิทธิ์
คุณ คุณขึ้นแป๊บเดียว
ผมก็จะชูถ้วย
ผมขอจับหน่อยนะ
ไม่ได้ครับ
ผมเต้นก็ได้
เต้นอะไรอ่ะ
เต่างอยแฮ่เต่างอยแฮ่นี่เป็นไง
มันต้องมากับใคร
ป้าแต๋ว
ป้าแต๋วเหรออยากเป็นป้าแต๋ว
อยากเป็นป้าแต๋วอยากเป็นป้าแต๋วอย่างเงี้ยขอจับหน่อยได้ไหม
ไม่ได้จริงไม่ได้คุณต้องไปที่ที่หนึ่งก่อนนะ
ผมขอจับหน่อย
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ครับอย่าทำร้ายร่างกายผมอย่าทำร้ายร่างกายผม
ไม่ได้ทำร้ายร่างกายคุณผมชอบคุณ เราเป็นเพื่อนรักกันมานานแล้วนะ
ตกลงนี่เราแกล้งทะเลาะกันเหรอ
เราแกล้งทะเลาะกัน
อ๋อแต่ยังเป็นเพื่อนรักกัน
ขอจับหน่อยได้ไหมนะ ได้ไหม
กูติดโควิดแน่
ฟันเหลืองเหมือนกันนะเราแฟนฟังบ้างนะไอ้สัสเออแฟนฟังแล้วมั่งพวกมึงอ่ะแล้วนี่ก็ถือที่อะไรกัน